สวัสดีค่ะ ที่ชมนี้นะคะ เป็นอาหารกลุ่มอาหารต้นทางนะคะ ที่ไม่ได้แปรรูปนะคะ เป็นอาหารที่ไม่มีไขมันนะคะ แล้วก็เป็นอาหารต้นทางทั้งหมดเลยนะคะ อันที่หนึ่งนี้นะคะ ฟักทองนะคะ ฟักทองนึ่งนะคะ แล้วก็มันม่วงนะคะ เผือกต้มนะคะ กล้วยน้ำว้าต้ม แล้วก็อีกที่เห็นสองอันสีเหลืองกับสีส้มนี้นะคะ เป็นมันเทศนะคะ กลุ่มเหล่านี้นะคะเป็นของที่เราขุดขึ้นมาจากดิน แล้วก็ถ้าเป็นกล้วยหรือฟักทองนี้ก็เป็นของที่ตัดมาจากต้นนะคะ แล้วก็นำมานึ่งนะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งใด ๆนะคะ สิ่งของเหล่านี้นะคะที่แนะนำนี้นะคะ เป็นอาหารเขาเรียกว่าอาหารต้นทางนะคะ เป็นอาหารที่เหมาะกับผู้สูงวัยนะคะ ผู้สูงวัยก็จะได้รับคาร์โบไฮเดรตได้รับน้ำโปรตีนในบางส่วนนะคะ แต่ว่าน้อยนะคะ แล้วก็มีวิตามินเกลือแร่นะคะ ก็ได้ครบอยู่นะคะ เพราะว่าอาหารบางอย่างเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะคะ กับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เส้นใยอาหารนะคะ เส้นใยอาหาร ซึ่งจะช่วยในการย่อยนะคะ ในผู้สูงอายุนะคะ สวัสดีค่ะ